คณะกรรมการแก้หนี้ครูเทงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาท ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา กู้คนละไม่เกิน ห้าแสน บาทครับ เพื่อช่วยบรรเทาภาวะหนี้สินของข้าราชการครูครับ โดยผู้กู้ยืมเนี่ยก็จะต้องมีหนี้สินที่มีอยู่จริงและบังคับใช้ตามกฎหมายครับ อย่างเช่นเป็นหนี้เงินกู้ที่มีสัญญากู้ยืมเงินกับทางธนาคาร หรือสหกรณ์ออมทรัพย์ครับ หรือสถาบันการเงินอื่นตามกฎหมาย หรือจะเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือบัตรสินเชื่อเงินสด หรือเป็นหนี้ในฐานะผู้ค้ำประกันที่มีคำพิพากษา ซึ่งผู้กู้นะครับก็จะต้องเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการเท่านั้นนะครับ และรับราชการมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปี และไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย ไม่เป็นผู้ที่ถูกฟ้องร้องคดีล้มละลาย หรือมีคำสั่งศาลให้พิทักษ์ทรัพย์นะครับ ซึ่งก็สามารถกู้ยืมเงินได้คนละไม่เกิน ห้าแสน บาท ในอัตราร้อยละ สี่ ต่อปีครับ ผ่อนชำระคืนภายใน สิบสอง ปี สามารถยื่นคำขอกู้ยืมได้ที่ต้นสังกัดภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกหก นี้ และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ถึง สาม ครับ